ทางหลวงพิเศษเริ่มต้นจากบางปะอินสะดวกโยทินไปทั่วทั้งภารา การค้าขายจะยิ่งใหญ่ในโลกาเชิดหน้าชูตาของแคว้นแดนไทย เชื่อมสัมพันธ์ถึงเมืองเสฉวนไทยจีนล้วนๆผูกสัมพันธ์สายใหญ่ ศูนย์รวมสินค้าส่งไปขายไกลเงินทองหลั่งไหลในปัตตภี ยูเนสโกเขาจะโชว์ประกาศยกย่องโคราชที่เรามีของดี สุดล้ำค่าคืออุทยานธรณีจีโอภาคเชิดชวีปัตตภีเอี่ยมบวรเศรษฐกิจเราจะรู้ฟูเฟือง รุ่งเรืองเลิศล้ำขจร งามสง่ามหานครเอกอมรเมืองนครราชสีมา โอ มเอ เมืองนครราชสีมา สถาปนาครบห้าร้อย ห้าสิบห้าปี รุ่งเรืองสี สุขสวัสดิ์ พิพัฒนามงคล คุณยาโมดลคุ้มควันกล้า เกริกอัคาวสุภพล ยึดเหนี่ยวจิตใจคนสมานสมัคร วันนี้ชาวโคราชพร้อมพรักสดุดี จิตเปรมปรีรวมรำบวงสรวง รวมใจทุกดวงถวายท่านท้าวสุรนา รี
บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยอดนารีสีเมืองไทย ยาโม ผู้ชาญชัย ยาโม ผู้ชาญชัยออกอุบายไหลข้าลาว มันยาหญิงยวนยั่ว มันยาหญิงยวนยั่วลาวลวมตัวมัวแต่มา ด้วยเลสเนสาวด้วยเลสเนสาวเห็นท่าลาวแตกแยกรานปัญญาเป็นอาวุธ ปัญญาเป็นอาวุธ กลยุทธ์สุดเชี่ยวชาญฉลาดและอาถรรพ์ ฉลาดและอาถรรพ์ปกป้องบ้านต้านภัยรี ปวงข้าบรรดาลาน ปวงข้าบรรดาลานบำเพ็ญทานบารมี บวงสรวงดวงชีวี บวงสรวงดวงชีวี พรีให้ท่านพิมานแมน ขอพรวอนญาท่าน ขอพรวอนญาท่าน ให้ล้านลูกสมสุขแสน ราชสีมาเมืองแมนราชสีมาเมืองแมนแดนสวรรค์บ้านของเฮา ศัตรูผู้ใดหานศัตรู ผู้ใดหานมารุกรานกลั่นแกล้งเรา ไม่ถอยมันเพียงก้าว ไม่ถอยมันเพียงก้าวปกป้องดาวดินถิ่นไทย
Check one.
หญิงไทยใจกำแหงหญิงไทยใจกำแหงดาบก็แกว่งเปลก็ไกว สู้ศึกไม่หวั่นไหว สู้ศึกไม่หวั่นไหวเกียรติก้องไกล
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะ
กระเพื่องดิน
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะกราบนมัสการนะคะพระคุณเจ้าท่านประธานสงฆ์นะคะพระครูเวลุสลาลักษณ์พิทักษ์นะคะเจ้าคณะตำบลโพกลางเจ้าอาวาสวัดหนองไผ่แล้วก็สวัสดีนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวนะคะวันนี้ก็ได้รับมอบหมายนะคะให้มาเป็นพิธีกรซึ่ง ในพิธีรำบวงสรวงอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเทศบาลตำบลโพกลางประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องใน โอกาสวันครบรอบวันสถาปนาท้าวสุรนารีครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีนะคะดิฉัน
ครับ ผมจ่าสิบเอกวิเชียรศิริสถิตนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโพกลาง นะครับทำหน้าที่พิธีกรร่วมกับท่านผอ.
ท่าน ค่ะดิฉันนะคะสุพิชยาจิรัศมีการนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลท่าช้างเฉลิมพระเกียรติอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะคะวันนี้ก็มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กับท่านสิบ
นะครับ สทวิเชียร
สทวิเชียรนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็มันฉุกละหุกในเรื่องฝนตก
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพกลางท่านดรกิตติพงศ์พงศ์สุเวชก็ได้แก้ปัญหาโดยการสั่งโดมมากลางในทันที
ทันทีเลยทันใจด้วย
ครับด้านในโดมนะครับจะเป็นเฉพาะผู้ที่รำ
ค่ะ ค่ะวัดนางรำวันเราวันนี้โอ้นะคะมองแล้วหน้าตามีแต่สดใสนะคะมีแต่อายุสิบห้าทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะขอเสียงคนอายุสิบห้าปีหน่อยค่ะ นั่นเห็นไหมนะคะสวยงามมากนะคะน่าชื่นชมจริงๆเลยนะคะ ค่ะดิฉันขออนุญาตนะคะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตนำเรียนพี่น้องพวกเราก่อนว่าลำดับขั้นตอนพิธีการของเรานะคะว่าพิธีรำบวงสรวงอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีของตำบลโพกลางของเรานะคะมีลำดับขั้นตอนดังนี้นะคะ
ครับ
ค่ะโดยโดยกำหนดเดิมนี้คือ สิบหกนาฬิกาเนาะท่านสทเนาะ
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าด้วยฝนฟ้าฝนนะคะอุปสรรคทางธรรมชาตินะคะก็ทำให้เรา
ธรรมชาติ
เลื่อนมานิดหน่อยไม่เกินเวลาก็ยังได้อยู่
ก็ก็ยังไม่เกินเวลานะฮะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ใช่นะคะ
นะครับวันนี้นะครับจะมีพิธีสงฆ์นะครับเป็นลำดับแรก
ค่ะ
นะครับหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์นะครับพิธีสงฆ์ก็จะมีนะครับในการถวายนะครับ
ค่ะ
ทอดผ้าบางสุกุล
ใช่ค่ะทอดผ้าบางสุกุล
นะครับแล้วก็ถวายปัจจัยพร้อมทั้งเครื่องไทยธรรม
ค่ะ
จากนั้นก็จะเป็นพิธีพราหมณ์ครับ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีพราหมณ์ที่อยู่ด้านหน้าบริเวณด้านหน้าของเรา
ครับทางฝั่งโน้นนะครับ
ฝั่งด้านนู้นด้วยนะคะ
นะครับพิธีพราหมณ์เมื่อเสร็จพิธีพราหมณ์นะครับก็จะเป็นพิธีรำบวงสรวงนะครับก่อนที่จะรำบวงสรวงก็จะมีพิธีเปิด
ค่ะ
นะครับโดยท่าน ดรกิตติพงศ์พงศ์สุรเวชในวันนี้
ดรกิติพงศ์พงสุเวชค่ะซึ่งวันนี้นะคะท่าน
ท่านได้เป็นประธานในพิธีนะครับ
ค่ะ ค่ะและเมื่อพิธีสงฆ์เสร็จเรียบร้อยเป็นพิธีพราหมณ์นะคะพิธีพราหมณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นการ ลำของพวกเรานะคะค่ะตอนนี้นะคะก็นั่งตามอัธยาศัยสักครู่นะคะเนื่องจากว่าฝนฟ้าเรานะคะมันตกแล้วตกหนักมากๆด้วยนะคะช่วงนี้ในในเมืองท่วมเลยนะคะรถ รถคันเล็กนี่ไปไม่ได้เลยนะคะวันนี้ชื่อขอชื่นชมนะคะนางรำของพวกเราได้พร้อมใจกันนะคะแต่งตัวอย่างสวยงามนะคะอย่างหลากสีนะคะ